สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและหมอโต๊ะจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้ มีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานการเป็น Six of Pentacles การเป็นผู้ให้การช่วยเหลือการดูแลการห่วงใยของคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้กับใครแล้วคุณทำด้วยหัวใจ คุณทำด้วยรู้ความรู้สึกที่จริงใจ และความรู้สึกที่ชัดเจนในความรู้สึกของเรา มีคนที่ยังรักกันอยู่ หรือการที่เรายังเป็นห่วงเขาอยู่ เรายังรักเขาอยู่ เรายังแคร์เขาอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเรา ในสิ่งที่เรามอบใจให้กับเขาคนนั้น ในวันหนึ่งที่เขากลับมาแล้ว มันเหมือนเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอคืนดีกับคุณ หรือการที่เขาอยากกลับมาชดเชย สิ่งที่ขาดหายไปในวันที่เราไม่ได้พบเจอกัน Knight of Swords เป็นไพ่แห่งการฝ่าฟันการเผชิญหน้า ถ้ามีไพ่ของ Knight of Swords ขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นคนที่เผชิญหน้าในทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนที่แก้ไขในตัวของคุณเองนะ ทุกอุปสรรคมีไว้ให้กับเราที่ต้องแก้ไขในเส้นทางเดินไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายได้ ความรู้สึกของเรากับหัวใจของเราที่มอบให้กับเขาในวันนั้น คุณอาจเป็นฝ่ายที่ขอหัวใจของเราคืนมา ความรู้สึกของเราหัวใจของเราในวันหนึ่งที่เขาหมดรักในวันหนึ่งที่เขาหมดใจ มันเหมือนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้หมดรัก แต่เราเป็นฝ่ายที่หมดแรงกับสิ่งที่เราทำเพื่อเขาคนนั้น ด้วยความรู้สึกที่จริงใจ ความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ ความรู้สึกที่ชัดเจนของเราดีแฮงแมน ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ สำหรับบางท่านอาจจะมีเรื่องราวค้างคาใจกัน ที่ยังไม่ได้แก้ไข ที่ยังไม่ได้พูดคุย ที่ยังไม่ได้เคลียร์ใจ หรือมีคนที่อยากกลับมาพูดคุย หรือมีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ มีคนที่อยากกลับมา เหมือนเหมือนดังวันที่เราเคยพบเหมือนดังวันที่เราเคยรักเหมือนดังวันที่เราเคยเจอกันความรักความห่วงใย Two of Cups ความรักที่คุณเคยมอบให้เขาเขาอยากได้หัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งคุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันยังมีใจที่ผูกมัดมีคนที่กำลังรู้สึกถึงความรักที่คุณมอบให้เขาคนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์ได้ความรู้สึกหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักความรักคือการให้และการให้เห็นคนที่เรารักมีความอบอุ่นมีความสุขในหัวใจการให้กับความรู้สึกการให้กับหัวใจเราอยากได้รับกับหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยมีไพ่ของ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานด้วยแรงแห่งคำอธิษฐาน ให้เราได้มาพบเจอกันนะมันเหมือนกับการที่เราได้อธิษฐานขอพรร่วมกันไว้ในวันหนึ่งที่เขาคิดได้ในวันหนึ่งที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขามีสติเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดคุณไม่ได้ในความรู้สึกของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปการบล็อกการติดต่อการบล็อกการสื่อสารมีคนที่บล็อกการติดต่อมีคนที่บล็อกการสื่อสารหรือต่างฝ่ายต่างมีกำแพงให้แก่กันและกันหรือต่างฝ่ายต่างเดินในคนละเส้นทางเดินในวันที่ไม่มีการในวันที่ไปเรียนรู้ในวันที่ไม่ได้พบในวันที่ไม่ได้เจอในวันที่เขาไปแล้วเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินเขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินเคียงข้างเขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินเคียงคู่ Four of Cups ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปความรักความห่วงใยความผูกพันมีไพ่แห่งการที่ในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาใจใส่กับเขาทุกๆอย่างในทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เราให้ใจกับเขาไปเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในมุมเดิมในที่เดิมในแบบเดิมของเราในวันที่เขาหมดรักในวันที่เขาหมดใจเราก็สุดที่จะรั้งเราก็สุดที่จะยื้อเราก็ต้องปล่อยไปเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่เขากลับมาตื่นรู้หรือในวันที่เขากลับมาคิดได้เขาอาจจะเสียใจและเสียดายสิ่งที่สำคัญที่สุดไปมีคนที่กำลังร้อนรนมีคนที่กำลังร้อนใจมีคนที่กระวนกระวายใจนะครับไปพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นไพ่ของความนิ่งของคุณนะในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Emperor การดูแลการห่วงใยของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนคอยห่วงใยเขาเหมือนพ่อดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆอย่างในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาเราทำด้วยกับความรู้สึกเราทำด้วยกับหัวใจของเรา The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการเริ่มต้นที่อยู่ด้วยกันการเกื้อกูลการเอาใจใส่การดูแลหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์นะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Pentacles เก้าเหรียญคือความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผน เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินมาก คุณเป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องการเงินและความรับผิดชอบหน้าที่ในตอนนี้ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้า การรอคอยที่ยาวนาน การรอคอย มีคนที่ยังรอคอย โอกาสรอคอยเวลารอคอยจังหวะที่ได้กลับมาพบที่ได้กลับมาเจอที่ได้กลับมาพูดคุยกับคุณนะหรือการที่เราเดินหน้าแล้วเราจะไม่มองหันหลังย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่เทพเจ้าแห่งกาลเวลาวันเวลาที่รวดเร็วความรู้สึกที่เปลี่ยนไปสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลานะอารมณ์เปลี่ยนแปลงกันได้มีทั้งอารมณ์และความรู้สึกที่มีทั้งความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการในห้วงวันเวลาของเราเราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่การตื่นรู้การก้าวไปความคิดถึงกำลังเดินทางมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกและหัวใจเดียวกันกลับมาคนที่ใช่ก็จะหวนคืนคนที่ใช่ก็จะหวนกลับคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยมือกันไปนะเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ใน ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่นางฟ้าแห่ง ความรู้สึกนางฟ้าที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นไพ่ของการที่คุณมีสิ่งที่ปกป้องในตัวของคุณเองอยู่คุณเป็นคนที่รู้ในทุกๆอย่างในความเป็นจริงและความเป็นไปในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความเป็นตัวตนของคุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้วคุณเป็นคนที่ทำเต็มที่ ทำให้กับคนที่แคร์กับคนที่รักกับคนที่ห่วงใยแต่การที่ทำให้กับใครแล้วใครคนนั้นต้องมีความซื่อสัตย์ใครคนนั้นต้องมีความจริงใจและความเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant ด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักนำพาให้เราได้มาพบเจอกันหรือมีคนที่อธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โดนจิตโดนใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยหรือมีไพ่ของการที่คุณกับเขาด้วยแรงที่เราเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมามีคนที่อยากกลับมามีใจที่ผูกพันมีคนที่อยากกลับมาผูกมัดในจิตวิญญาณเดียวกันในความรู้สึกเดียวกันเขาอยากกลับมารู้ถึงความรู้สึกของคุณว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมว่าคุณยังพร้อมเปิดโอกาสหรือให้อภัยกับเขาคนนั้นที่เคยทำพลั้งผิดไปกับอดีตที่ผ่านมากลับมาขอ คืนดีขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ ในแปดดาบความอึดอัดความไม่สบายใจมีไพ่ของการปกปิดกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจภายนอกก็อาจจะเป็นคนที่ดูมีอีโก้ดูเป็นคนที่เข้มแข็งดูเป็นคนที่ไม่มีอะไรแต่ภายในของเขาเป็นคนที่อึดอัดเป็นคนที่กลับมาแล้วมันเหมือนเขาความรู้สึกของเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกินทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักเขาคนที่แคร์เขาต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนั้นมีพลังงานไพ่ Three of Cups เป็นพลังงานไพ่คนที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาเป็นคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สาม หรือตอนนี้เขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไปพบเจอใครใครคนนั้นก็อาจไม่ได้จริงใจกับเขาไม่ได้แคร์เขาไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณแคร์กับความคิดแคร์กับความรู้สึกแคร์กับจิตใจของเขาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รับฟังเขาในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหวังความฝันความเสียใจคุณคือแรงผลักดันคุณคือคนที่ทำให้เขามีชีวิตก้าวต่อไปนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าหรือเขากำลังพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปในวันนั้นหรือเขากำลังคิดทบทวนตกตะกอนแห่งความคิดว่าใครคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาเดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จรอยยิ้มของคุณความอบอุ่นของคุณเขาอยากกลับไปมีความร่าเริงมีเป้าหมายเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งคุณคือความอบอุ่นที่เขาขาดหายไปในความรักในความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าใครคือคุณค่ารู้แล้วว่าใครคือคนที่รักใครคือคนที่แคร์กับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะคนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากกำลังลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขากำลังวางแบบแผนวางแผนการที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์จะง้อคุณแบบไหนดีคุณถึงจะให้โอกาสคุณถึงจะให้อภัยในสิ่งที่เขาทำผิดไปแต่ในตอนนี้เขารู้สึกถึงความผิดที่เขากระทำไว้คุณแล้วเขาเป็นฝ่ายที่ผิดในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Page of Wands การติดต่อการสื่อสารการพูดคุยการทักทายมีคนที่อยากส่งข้อความไปหาคุณเขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอ่านใจคุณไม่ออกเหมือนความรู้สึกที่เขาห่างกับคุณไปนานเขาอยากถามคุณว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังแคร์เขาอยู่ไหม Queen of Swords Justice นะครับเป็นพลังงานไพ่กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงคำผูกมัดคำสัญญาคำสัญญาในวันแรกที่เขาเคยสัญญากับคุณว่าเราจะไม่ทิ้งกันว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณหรือเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะไม่ผิดสัญญาเขาจะรักคุณคนเดียวแต่ในคำมั่นคำสัญญาที่เขาเคยผิดสัญญากับคุณมีคนที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดกับการกระทำที่ไปพบเจอกับใครใครเขาไม่ได้ชัดเจนหรือใครเขาไม่ได้จริงใจหรือคำมั่นคำสัญญาที่เขาคิดถึงวันแรกที่เราได้พบวันแรกที่เราได้เจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระการตื่นรู้การคิดได้ มีพลังงานไพ่การมีสติหรือครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาในพลังงานตัวตนของคุณอยู่ ความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่คาดการอะไรแล้ว ในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่แห่งการที่คุณรู้ในทุกๆเรื่องของเขาคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรม คุณเคยเรียนรู้การกระทำคุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอของเขามาหมดแล้ว คนคนนั้นอยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดในวันที่เขากลับมาเหมือนมีสติ ในวันที่เขาหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวในอารมณ์แห่งความรู้สึกที่มันหลงไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีความเป็นผู้นำคนที่ทุ่มเทคนที่ พร้อมที่จะดูแลด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความทุ่มเท ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพัฒนาตัวเองเพื่อให้เท่าเทียมกับคุณ เพื่อที่จะให้สมดังที่คุณเคยให้ความรัก ให้ความห่วงใยกับเขา The Tower การจับได้การโป๊แตก ความรู้สึกสิ่งที่แตกหักพังไป เขาก็รู้นะว่าคุณอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นเหมือนเขา เขาเหมือนแต่ก่อน ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขามันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจหนักมาก ทุกข์ใจหนักมาก สิ่งที่แตกร้าวสิ่งที่พังไปแล้ว เขาอยากกลับมาทำให้ความรักความห่วงใยของคุณเป็น The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน การมองตาการรู้ใจ การเข้าใจ การเข้าใจความคิดการเข้าใจความรู้สึก การเข้าใจจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใย เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาเหมือนเล่าเรื่องอนาคตเล่าเรื่องความหวังที่เราจะมีเป้าหมายที่เราจะมีแบบแผนที่เราจะวางอนาคตไว้ด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากัน การกลับมาเหมือนเป็นไพ่ของความนิ่งหรือความเงียบหรือความเงียบงำในความรู้สึกของเขา มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่เขากลับมาเห็นในหัวใจที่แท้จริงของเขา ว่าในหัวใจของเขามีแต่คุณมีแต่เรื่องของคุณมีแต่สิ่งที่คุณเคยทิ้งให้กับเขาด้วยความอบอุ่นด้วยความแคร์ใจ ด้วยความเอาใจใส่ Queen of Cup คือคนที่คอยเอาใจใส่ คอยถามเขาคอยเตือนเขาคอยบอกเขาคอยทำเพื่อเขา ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาถือถ้วยแห่งสายน้ำก็คือหัวใจของคุณ หัวใจดวงที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ในวันนั้นเขาอยากได้หัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ในวันนี้คุณจะเป็นคนที่ถามหัวใจของตัวคุณเองว่า คุณยังพร้อมให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ เป็นพลังงานไพ่จัดเมนผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ ต้องแก้ที่ตัวของตัวเอง หรือต้องแก้ที่พฤติกรรมที่การกระทำของเขา ในสิ่งที่เขาไม่ได้ชัดเจนในวันที่เขาไม่ได้พบเจอมีคนที่ได้รับกรรมกับการกระทำหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังทุกข์ใจหนักมากในสิ่งที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไม่โอเค ไปแล้วไปเจอคนที่ ไม่ได้แคร์เขาและไม่ได้สนใจเขาเหมือนดังที่ตอนที่อยู่คุณคุณคือคนที่แคร์คุณคือคนที่ห่วงใยคุณคือคนที่ทำเพื่อเขาที่สุดในตอนนี้เขาอยากกลับมาแก้ไขหรือมีไพ่ของจัตติกจัดเมนต์เนี่ยคือคนที่มีผลวิบากกรรมร่วมกันที่ยังต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาสุขมาสมหวังในเส้นทางเดินไม่ได้มีความไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายความรู้สึกหรือความรักการที่คนคนนั้นกำลังตื่นรู้หรือคนคนนั้นกำลังคิดได้ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขการกระทำที่เขาเคยทำผิดไป Queen of Swords ราชินีถือดาบเป็นไพ่ของความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวหรือเขากลัวคุณไม่ให้โอกาสหรือกลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่ เขาเคยทำผิดไว้กับคุณนะครับในตอนนี้มันเหมือน Queen of Swords คือคนที่พร้อมที่จะปกป้องในสิทธิในตัวของคุณเองนะในความรู้สึกของคุณคุณกลับมาอยู่ในที่เดิมของเราหรือมีคนที่กำลัง กำลังเจ็บปวดในตอนนี้ที่เห็นคุณเฉยเมย ไปในความรู้สึกคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนเคยทำเพื่อเขาก่อนแต่คนที่รักคนที่แคร์คนที่กระทำผิดไว้กับเราต้องเป็นฝ่ายที่เขากลับมาขอโทษเราตามง้อตามขอคืนดีในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปนะครับเป็นพลังงานไพ่การดูแลการห่วงใยมีไพ่ของการที่เขาอยากกลับมาเป็นคนที่เป็นรักแท้สำหรับคุณและเขาคุณคือรักแท้คุณคือความรู้สึกคุณคือหัวใจ ที่เขาขาดหายไปนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขา ที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะครับ Eight of Cups คือการเริ่มต้นความรัก ที่ดีเขาเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่อยากสื่อสารความรู้สึกในหัวใจที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่ว่าเขาขอโทษเขาอยากกลับมาเริ่มต้นในสิ่งที่เขาทำผิดไป Eight of Cups คือการเริ่มต้น และการกลับมาขอคืนดีของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณคุณคือความรู้สึกที่เขาขาดหายคุณคือความรู้สึกที่เปี่ยมล้นคุณคือเหมือนสายน้ำที่ทำให้เขาอยู่ตลอดเวลานะมีพลังงานไพ่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมันอาจเป็นฝ่ายเขาที่ลังเลเป็นฝ่ายเขาที่ตัดสินใจรักพี่เสียดายน้องหรือมีพลังงานไพ่การโลเลใจโลเลไม่กล้าที่จะกลับมากลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวบอกคำว่าความรู้สึกไปแล้วคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ ไม่เปิดโอกาสให้กับเขานะในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่สับสนลังเลคิดวกวนคิดสับสนแต่ในตอนนี้เขา ทนไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นไพ่ของคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่ดูแลคนที่พร้อมที่จะปกป้อง ในเส้นทางเดินที่ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะจบลงเมื่อไหร่ เขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินร่วมเคียงข้างในเส้นทางเดิน แม้ว่าอุปสรรคปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใด จะมีคุณกับเขาที่เป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวและปัญหาในความรักความสัมพันธ์ไปด้วยกันมีพลังงานไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญคือการกระทำหรือการตั้งใจหรือการที่ทำเพื่อความรักต่างฝ่ายต่างให้ด้วยใจต่างฝ่ายต่างให้ด้วยความรู้สึกที่รักความรู้สึกที่แคร์ในความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องไม่ต้องบอกความรักจะแสดงออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงในแววตาที่อบอุ่นในแววตาที่ชัดเจนนะครับเป็นพลังงานไพ่ควีนเอาครับราชินีถือถ้วยความรู้สึกที่โดดเดี่ยวความรู้สึกที่อ้างว้างในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากเขาโหยหาคุณหนักมากเขาอยากฝากความคิดถึงไปหาคุณไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้กับความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกคุณอยู่หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ Knight of Wands ความห่างไกลความห่างไกลมีคนที่ทำให้ความรู้สึกรู้ใจตัวเองในวันที่ห่างไกลรู้ใจตัวเองในวันที่จากลาในวันที่ห่างไกลในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนฝ่ายเขาที่จะเดินหน้าก่อน take action ก่อนง้อคุณก่อนติดต่อคุณก่อนเขาอยากเดินทางไปหาคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์มีไพ่ของความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดเยอะกินไม่ได้นอนไม่หลับหลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่เคยมีคุณเป็นคนที่เคยร่วมในความรักความสัมพันธ์ความห่วงใยการดูแล The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมันเหมือนเขาก็ไปต่อไม่ได้มันมีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่เขาเคยสัญญาที่เขาเคยพูดกับคุณที่เขายังไม่ได้ทำตามคำพูดตามคำสัญญาที่เขาทำไว้ในหัวใจเรียกร้องแต่ความรู้สึกที่มีคุณนะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารมีไพ่ของดี High Priestess นะครับความลับการปกปิดการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความไม่สบายใจความว้าวุ่นความกังวลใจเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงแต่เรื่องคุณมีความว้าวุ่นมีความกังวลใจนะอยากพูดคุยและเคลียร์ใจคุณคือเดอะสตาร์หนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครคุณคือตัวตนของคุณคุณคือความรู้สึกที่เขาอยากกลับมาเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งหรือดวงดาวแห่งศรัทธา จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันด้วยแรงดึงดูดด้วยแรงแห่งรักนำเราให้ได้มาเริ่มต้นเราได้มาเริ่มต้นและพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญการกลับมาดูแลหรือการกลับมากอดกับตัวของเราเองหรือคนที่ดูแลคนที่บ่มเพาะคนที่ใช้หัวใจ และการกระทำที่แสดงในความรักความสัมพันธ์มีไพ่ของ The Lover ชาวเมถุนนะมีพลังงานไพ่ The Lover นี่คือความรักความห่วงใยความผูกพันในวันที่ห่างไกลมีคนที่อยากพบมีคนที่อยากเจอมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณ เขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากทำเพื่อคุณในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปเขาจะชดเชยในสิ่งที่เขาขาดหายไปในห้วงวันเวลาที่เราไม่ได้พบที่เราไม่ได้เจอกัน มีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณมากนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ